สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆนะคะ น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของ กระชายนะคะ กระชายจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ กระชายเป็นราชินีแห่งสมุนไพรค่ะ กระชายปั่นคั้นน้ำ น้ำกระชายมีวิตามินซี บี หนึ่ง บี สาม บี หก แล้วก็ มีแคลเซียมนะคะ ช่วยบำรุงเส้นเอ็น เส้นเอ็นให้แข็งแรง กระดูกไม่เปราะบาง ช่วยบำรุงตับค่ะ ไตให้แข็งแรง ดูแลระบบมดลูก รังไข่ กระเพาะปัสสาวะ ดูแลหูรูดกระเพาะปัสสาวะ ให้แข็งแรง ช่วยบำรุงหัวใจ ระบบกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง เต้นสม่ำเสมอ ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น ช่วยฟื้นฟูต่อมไร้ท่อต่างๆ เช่น ต่อมไทรอยด์ ต่อมใต้สมอง ต่อมหมวกไต และตับอ่อน และต่อมไทรอยด์ปกติ ดีจะไม่เป็นโรคคอพอก และยังมีส่วนในการช่วยลดกรดยูริก ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงหรือเอสโตรเจน และฮอร์โมนเพศชายค่ะ คือเทสโทสเตอโรน ซึ่งมีอยู่ในร่างกายของทุกคนไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้หญิงมีฮอร์โมนเพศหญิงในตัวมากเกินไป อาจจะเป็นมะเร็งเต้านม หรือมีน้อยไปก็อาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ส่วนผู้ชายนั้นน้ำกระชายจะช่วยคุมไม่ให้ต่อมลูกหมากโตค่ะ ต่อมาค่ะ ช่วยบำรุงสมอง ช่วยให้ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองส่วนกลาง คืนดีขึ้น ถ้ากินคู่กับใบบัวบกจะบำรุงสมองได้โดยตรง ต้องกินเป็นประจำเพื่อป้องกันความจำเสื่อม ปรับความดันโลหิตให้พอดี ไม่ให้สูงมากหรือต่ำมากเกินไปค่ะ ดื่มน้ำกระชายเป็นประจำ ช่วยให้ผมไม่หงอกก่อนวัย มือเล็บเท้าแข็งแรง ช่วยขับน้ำคาวปลา สตรีหลังคลอดค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ทุกคนรู้แล้วอย่างนี้ก็ให้นะคะ มีกระชายติดบ้านกันค่ะ ทำง่ายมาก ถ้าใครมีเครื่องปั่นให้ปั่นนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ให้ตาม เอาแต่น้ำหรือใส่น้ำผึ้งกับมะนาว จะมีรสชาติอร่อยขึ้นค่ะ บอกเลยว่าน้ำผึ้งกับมะนาวก็ ลดอาการของอาการอักเสบ หรือจะทำให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีขึ้นเมื่อทานต่อเนื่องนะ หรือก็ทานสักอาทิตย์ละ สามสี่ ครั้ง ก็ยังดีกว่าไม่ทานนะคะ ป้องกัน รักษาเกี่ยวกับโรคไตค่ะ ที่พี่นิดพูดผิดเหมือนป้องกันไม่ให้เราเป็นเกี่ยวกับโรคไตหรือป้องกันไม่ให้เป็นต่อมลูกหมากโต ป้องกันไม่ให้ผู้หญิงเป็นมดดื่มนะคะ ดื่มวันละหนึ่งแก้วขึ้นไปค่ะ ก็จะทำให้เราสุขภาพดีนั่นเองค่ะ